สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดบุกใส่ไข่ค่ะ เป็นเมนูบุกนะคะ บุกรูปเม็ดข้าว มีลักษณะเหมือนเม็ดข้าวเลยค่ะ แต่ว่าทำมาจากบุก ก่อนอื่นเราก็จะเทข้าวบุกลงในกระชอนนะคะ ล้างน้ำเปล่า1รอบค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วก็นำลงไปต้มนะคะ ต้มให้เดือดประมาณ 2-3 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เทกรองน้ำออก ก็จะได้ข้าวบุกพร้อมรับประทานนะคะ หน้าตาเหมือนข้าวสวยเลยค่ะ ข้าวบุกสามารถใช้แทนเมนูเส้นได้ทุกชนิดเลยนะคะ รับประทานแทนข้าวสวยก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปทำข้าวผัดบุกนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าว พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมสับค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปในกระทะค่ะ ผัดให้ไข่สุกนะคะ พอไข่เริ่มแห้งก็เขี่ยไปด้านข้างกระทะ แล้วก็ใส่ผักต่างๆลงไปค่ะ ปรุงรสชาติด้วยซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่บุกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งจนกระทั่งแห้งๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ